สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 9 สิงหาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ สีชมพูสดใสสดใสนำโชคมาให้ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับนิเคอิเช้า 9:30 นะครับนิเคอิบ่ายโมงตรงนะครับ วันละ2คลิป2รอบนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่อง vip tammada เลยนะครับ แนวทางก็จะมาวางนี้นะครับ ก็รับชมได้เลยนะครับ รับชมได้เลยเพื่อไม่ให้เสียของเสียเวลานะครับ นิเคอิเช้า 6 7 8 นะครับ เน้นที่ 6 กับ 7 เน้นที่ 6 นะ 8 คือตัวกันนะครับ มีอะไรบ้างคะนี่ 6 อะไรเอ่ย 60 61 62 63 นะครับ 60 06 61 16 62 66 63 36 นะครับ ส่วน 7 ก็ 07 70 17 71 27 72 37 73 นะครับ ตัวกัน 8 นะครับ 80 08 81 18 82 28 83 38 นะครับ กัน 8 นะครับ ใครจะเอา 8 ไปรูดก็ได้นะครับ รูดบนรูดล่างนะครับ แต่ชอบส่วนตัวนะครับ ชอบส่วนตัวขอรูดที่ 6 กับ 7 นะครับ มานี่นะครับ ก็จดเอาทุกตัวเลยนะ ชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลุมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ระวังมันเบิ้ลนะเบิ้ลนะครับ ประมาณนี้ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านด้วย ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ขอให้ทุกท่าน เฮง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 นะครับสำหรับเช้านี้ก็พบกันอีกทีนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะหุ้นนิเคอิบ่าย ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะ ก็ตามนี้นะครับ จดเอานะครับสำหรับวันนี้เช้านี้เฮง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 สวัสดีครับ